เจโล่เยลลี่ทำเมนูอะไรได้บ้าง ไปดูกันเลย ลิ้นจี่องุ่นเคียวโฮ สตรอเบอรี่ แอปเปิลมะม่วง ส้ม ว้าว เยลลี่แอปเปิลนะคะ อืม ทำเมนูอิตาเลียนโซดา หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำ ท็อปปิ้งด้วยเจโร่ น่า eat ที่สุด ว้าว ทำหวานเย็นกันค่ะ ว้าว เอาไปปั่นกันค่ะ ก็เยลลี่เหมือนเดิม อืม มีเนื้อเยลลี่กรุบๆหนึบๆ ใครสนใจไปลองกันได้เลยนะคะ